เป็นเกาะ เกาะบ่ใหญ่พื้นที่เท่าไหร่นะ โอ้ ใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะ เช้าแรกที่ฮ่องกง เช้าแรกที่ฮ่องกง โอ้โห ตึก
คนงานก่อสร้างอยู่นี่มื้อละ 800 มื้อละ 1,000 เหรียญ ประมาณ 4-5 พันเงินไทยต่อมื้อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งเกาลูน
มันข้ามได้เด้ บัดรถมันมาชนคนตาย มันเขาเลยกั้น กั้นฮั้วไปหมด
โอ้ ให้ดูตึกนะคะ ที่นี่แผ่นดินเขาเล็ก ที่นี่เขายังไม่เปิดประเทศนะคะ ต้อง ผ้าปิดจมูกก็ต้องใส่ทุกคน ตลาด 2 กิโล คนก็เยอะอยู่นะ
มันจะปอกแค่ปอก
หัวบัว
เออ หัวบัวโป่ง
เอาไปตำ
เอาไหม
หัวบัวนี่ โอ้ย หัวใหญ่ค่ะ
แตงกวาญี่ปุ่น แม่นอยู่บ่
แตงกวาญี่ปุ่นตัว บ่รู้แล้ว
แตงกวาอีหลี
ก็แตงกวา ลูกยาวนี่ นี่ไง ผักก็สดมากทุกคนเลย แตงกวา ของก็มีแต่สดๆ ทั้งนั้นเลย ดูต้นกระเทียม <laughs> กระเทียมต้นนี่ กระเทียมเนี่ย เออ ลองดู จับให้ดูหน่อยนี่ โอเค กระเทียมต้นนี่ เราจะมาซื้ออะไรทำกับข้าว โอ้ย เราได้มะละกอแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วนะจ๊ะ
บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ มันสดสะอาดอีหลีวะ สะอาดมาก
ได้ถั่วฝักยาวกับมะละกอแล้วก็ผัก
หัวบัวใหญ่ไปตั
เงินไทย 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 จังได๋บัดนี้ โอ้โห หัวบัว อู้ ใหญ่มากเลย ตัวใหญ่
我係中意食嗰啲咋。我啲魚生啊，一齊
จีนเขาจะกินเยอะสิเนาะ ทุกอย่างต้องมีพะโล้อะ
ตุ๋นเขา
เครื่องตุ๋น
ยาจีน เขียงเขาเจ้า โคตรใหญ่ มันเริ่มเทิม หลุมแล้ว จับใจ
อันนี้เอ็น ตุ๋นเอ็น เนี่ย ป้าเอซื้ออะ
เออ
โอ้ เนี่ย ถ้าจะเทียบกับรายได้ของคนในประเทศแล้ว ของอยู่นี่ขายบ่แพงเด้
เศรษฐกิจเขา
แต่ว่าจะไปเทียบกับบ้านเราน่ะ มันก็แพงอะ ถ้าจะเอาเงินไปเทียบกันมันบ่ได้ เพราะว่าเรทเงินเขาเจ้าอยู่ตอนนี้ 4 บาทกว่า แต่ว่าถ้าจะว่าคนในฮ่องกง ของฮ่องกงอะ
เขาหาได้หลายอยู่แล้ว บ่แพงดอก
เขาเจ้าก็หาเงินได้หลาย แม่น ที่เรามายังไม่เจอหมาตัวเดียวก็ยังไม่เจอนะคะทุกคน ฮ่องกงอ่ะ ไม่มีเลย คนขอทานก็ไม่มี ไม่มีคนขอทาน แล้วก็ไม่มีสุนัขเร่ร่อน สุนัขของเขาอยู่บนตึก บนตึกหมดเลย อยู่บ้าน บ่มีมานำข้างทางนะคะ บันไดเลื่อนขึ้นสะพาน ไปถึงสะพานกะย่าง บันไดเลื่อนขึ้นสะพาน แล้วก็จะมีลิฟต์ขึ้นสะพานด้วย ดูคนที่นี่อะ เขานิยมเดินเนาะ รถกะบ่ติดนะ ไม่มีรถติด แล้วก็คนเขาจะไม่ค่อยซื้อรถด้วย เพราะไม่มีที่จอด แล้วก็บ้านก็จะอยู่เป็นตึกแบบนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ของฮ่องกงมันไม่เยอะ แล้วก็ประชากรของเขาก็จะอยู่ รัฐบาลเขาก็จะสร้างตึก ให้ประชาชนเช่าอยู่ แล้วก็มีทั้งเช่าแล้วก็ซื้อเป็นของตัวเองเลยนะคะ
แพงมาก
ถ้าซื้อเองแพงมากเลย
ห้องแบบคอนโดนี่เล็กกว่าที่เมืองไทยอีก ราคาซื้อก็ตกเข้าไป 10 ล้านนะ 10 ล้านเงินไทยนะ
มีแต่ 10 ล้านเงินไทยเนี่ยได้ห้องเฉพาะเตียงนอนประมาณ 5 ฟุตนี่แหละ ซื้อยาเนาะ เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ตอนนี้ป้ากำลังซื้อกาแฟ สงสัยร้านนี้สนิทกัน ร้านนี้สนิทกัน เห็นกันแล่นกอดกันเลย บ่เห็นกันโดนนะ ไม่ได้เจอกันนาน แต่เสียอย่างเดียว เราต้องเดิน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 ดูของ เต็มกระเป๋า หนักเต็มกระเป๋า ดูของเนี่ย นี่แหละ
อาหารชุดมันมีกาแฟแถม
อ๋อ ซื้ออาหารแถมกาแฟ โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว ไปจ่ายตลาดมานะคะ มาดู บ้านที่คนฮ่องกงเขาอยู่บนตึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
冇啊，
ไม่ได้รับ
冇鎖冇手啊！快啲啦，好重啊！
ได้ไหมเนี่ย
冇手開鎖匙啊！
จริง
บ่ได้ต้องใส่กุญแจ
เออ
個個都冇手
นี่จะเป็นบ้านเลขที่
好重啊！
ถอดรองเท้าข้างนอก นี่จะเป็นของบ้านนี้นะคะ นี่เป็นของบ้านนี้ ของบ้านแล้ว โอ้ เอามาเกือบไม่ไหว
เอาถุงขยะเอามาให้ละ